สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่องนักล่าเห็ดซาแนลนะครับ มื้อนี้เราจะพามาเบิ่งตั๊กแตน บ่ได้พาไปหาเห็ดเด้อ อ้าว ไปชมกันเลยนะครับ เพราะว่าตั๊กแตนนะครับ เขากำลังฮิตนะครับ ช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ พ่อใหญ่นะครับ ผู้เพิ่นเลี้ยงนะครับ ปาทังก้านะครับ ใกล้จะออกจำหน่ายแล้วนะครับ พาไปชมกันเลยนะครับ ว่าตัวใหญ่แค่ไหน เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ปาทังก้านะครับ กำลังโคมนะครับ กำลังจะไข่นะครับ ปาทังก้านะครับ อาจจะบ่เห็นบ่ชัดเนาะครับ มันเป็นขาวนะครับ พี้มาเบิ่งพี้นะพี่น้อง พี้กำลังโคมกันนะครับ นี่คือปาทังก้านะครับ เบิ่งนะครับผม เป็นชั้นเป็นชั้นนะ เฮามาเฮาเปิดถ่ายบ่ได้นะครับ ย้านมันออกของเพิ่นนะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง พี้หลายนะครับ เพิ่นกำลังฮิตเลี้ยงกันนะครับ กำลังฮิต กำลังเฮ็ดกันนะครับ อันนี้ก็ใกล้ออกจำหน่ายแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันกำลังโคมกันนะครับ กำลังโคมกัน เห็นบ่นี่ มันโคมกันนะครับ นี่ มันโคมกัน เห็นบ่นั่น นี่แหละครับ นี่ มันโคมกัน นี่ กำลังโคมกันนะครับ นะครับ ใกล้ออกจำหน่ายแล้วนะครับ ใกล้ได้จำหน่ายแล้วเด้อพี่น้องนะครับ ใกล้จำหน่ายแล้วนะครับ ถือว่าหลายอยู่นะครับ กำลังโคมกันนี่พี่น้อง มันกำลังโคม มันกำลังสิวางไข่นะครับ กำลังจะวางไข่นะครับ นี่ ยายเราก็เตรียมทรายมาไว้ให้มันไข่นะครับ นี่คือทรายนะครับ เพื่อเอาไว้ใส่ให้มันไข่นะครับ ตั๊กแตนนะครับ นี่คือทรายนะครับ เราหาทรายมาไว้รองพื้นนะครับ เวลามันโคมกันหรือว่ามันผสมพันธุ์กันนะครับ นี่เห็นบ่ นี่ ผสมพันธุ์กันแล้วนะครับ นี่เห็นบ่ เป็นคู่เป็นคู่นะครับ นี่ เป็นคู่เป็นคู่นะครับ มันตัวกับสามตัวโคมกันเลยนะครับ ตามธรรมชาติมันล่ะครับ หากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักล่าเห็ดซาแนลนะครับ นี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง มีแต่ตั๊กแตนนะครับ หลังจากมันไข่แล้วเพิ่นก็จะออกจำหน่ายนะครับ ครับ มันกำลังโคมกันเด้อพี่น้อง ผสมพันธุ์กันนะครับ ก่อนลงคลิปนี้ก็ฝากการติดตามนักล่าเห็ดซาแนลด้วยนะครับ หากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์ลืมแชร์เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกับนักล่าเห็ดซาแนลนะครับ ถ่ายไปเรื่อย ถ่ายไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับ ครับ ตั๊กแตนปาทังก้านะครับ สวยๆ งามๆ นะครับ นี่พี่น้องเนี่ย สวยๆ งามๆ ตัวโตๆ นะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย ปูนๆ